อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของใบแจ้งค่าเล่าเรียนก่อนที่เราจะมีการ add ค่าเทอม ตัวนี้เราจะใช้แจ้งผู้ปกครองก่อนเปิดเทอมใหม่ เราลองกดเข้าไปดูในของ EP ก่อน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเลือกชื่อนักเรียนที่เราต้องการจะแจ้งค่าเทอม ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นนักเรียนที่เป็น EP จะมีรายชื่อขึ้นมาให้หมดทุกคน ลองเป็นคนนี้แล้วเราก็กด search ข้อมูลนักเรียนก็จะขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเรากด run เพื่อให้ตัวค่าเทอมของเขาขึ้นมา สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือเช็คว่าตัว tuition fee โปรแกรมถูกต้องหรือไม่ ระดับชั้นถูกต้องไหม แล้วก็ค่าเทอมที่เขาได้ถูกต้องหรือไม่ ก็สามารถแคปตรงนี้ส่งให้ผู้ปกครองได้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ International เราลองกดเข้าไป ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จะคนละสีกัน เหมือนกันเลย เราก็เลือกชื่อนักเรียนที่เป็น Inter แล้วก็กด Search พอเรา Search เสร็จตัวนี้เหมือนเดิมกด Run ต่อ ข้อมูลนักเรียนที่เป็นรายละเอียดของเด็กคนนี้ตาม Tuition Fee Program ก็จะขึ้นมา ตัวแรกก็จะเป็นเรื่องของ Capital Fee ที่จะจ่ายปีละ 1 ครั้ง แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของค่าเทอม แล้วก็จะเป็นส่วนลดถ้ามี ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นส่วนลดถ้าเป็นกรณีของจ่ายทั้งปี ตัวนี้เราก็สามารถแคปส่งให้ผู้ปกครองได้เช่นกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับหัวข้อของใบแจ้งค่าเล่าเรียนภาคเรียนใหม่